สามวันแล้วผมเพิ่งมาได้สามร้อยโลไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาต shortcut ไปเลยละกัน ไปครับ แล้วผมก็มาโผล่ที่นี่ครับ ด่านหนองคายครับ เพื่อนเขา กำลังเดินทางขึ้น มาธุระทางอีสานพอดีก็เลยเกาะรถเขาแล้วก็หาทางมาถึงถึงหนองคายจนได้ แล้วตอนนี้กำลังข้ามด่านนะครับ ผ่านศุลกากรเราก็ผ่านทางฝั่งไทยก็สแตมป์มาตามปกตินะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่การขี่ข้าม แม่น้ำโขงบนสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ย นี่ข้างหน้าเนี่ย สะพานข้ามน้ำโขงอยู่ข้างหน้านี่ครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย สำหรับใครที่ใช้ ระบบโทรศัพท์แล้วไม่ได้เปิดระบบ ข้ามประเทศมาเนี่ยแนะนำให้ปิดโทรศัพท์เลย สิบล้อมันไล่ไม่ได้ถ่าย รูปแม่น้ำโขงเลย คือสิบล้อมันไล่ รถพ่วงสองคันนะมันไล่บี้ตูดมาตั้งแต่ขึ้น จากตีนสะพานมาจนถึง นี่แหละครับ เลยไม่ได้ถ่ายรูปตอนข้ามแม่น้ำโขงเลยขออภัยด้วยโอเคทีนี้ก็ถึง การจะผ่านด่านของลาวแล้วนะครับ สบายดี ผมตั้งใจว่าจะตัดคลิปวิดีโอชุดนี้นะให้ทันตอนช่วงปีใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าถ้าทันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีเงินใช้นะครับแต่ก่อนจะเริ่มต้นการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอคุยอะไรคร่าวๆสักนิดหนึ่งสำหรับ คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับคลิปวิดีโอชุดนี้เนี่ยผมทำเพื่อให้ทุกคนที่อยากจะลองเดินทางออกมานอกประเทศของเรานะครับมาเริ่มต้นเดินทางการเดินทางในประเทศลาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการออกนอกประเทศของเราที่ง่ายที่สุดนะครับในความคิดของผมนะครับเพราะว่าในประเทศลาวเนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารกันได้ด้วยภาษาที่เราใช้กันอยู่ นะครับสองก็คือของกินของใช้เนี่ยส่วนมากเนี่ยรับมาจากทางฝั่งไทยเวลาที่เราเดินทางไปในที่ต่างๆเราจะเห็นของกินของใช้ ที่เราสามารถหาซื้อได้ในประเทศไทยก็ขายกันอยู่ที่ฝั่งนี้แล้วก็ลักษณะของ วัตถุดิบในการทำอาหารหรือการ ประกอบอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันรสชาติก็ใกล้เคียงกับที่เรากินกันอยู่ที่ประเทศของเรา เงินนะครับเราสามารถใช้เงินบาทก็ได้เงิน กีบก็ได้นะครับแต่ช่วงที่ผมมาในค่าเงินกีบมันอ่อนค่าผมจึงบอกว่ามันเหมาะสำหรับการเดินทางสำหรับคนที่อยากลองเดินทางออกมานอกประเทศมาเที่ยวอะไรที่ไม่ใช่ประเทศเราบ้างแต่ก่อนที่เราเดินทางมาเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับเราควรจะรู้จักประเทศของเขาคร่าวๆก่อนที่เราจะออกเดินทางมา อย่างเช่นลาวเนี่ยปกครองโดย ระบบการปกครองที่ไม่เหมือนกับเรา นะครับลักษณะการแบ่ง ภูมิประเทศนะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะว่าปัจจุบันยังมีลักษณะ ของการแบ่งโดย พฤตินัยแบบนี้อีกหรือเปล่า ลาวเนี่ยจะแบ่งเป็นลาวเหนือ ลาวกลาง ลาวใต้ ลาวเหนือเนี่ยก็จะมีหลวงพระบางเป็นจุดศูนย์กลาง ลาวกลางก็จะมีเวียงจันทร์เป็นจุดศูนย์กลาง ลาวใต้ก็จะมีจำปาสัก เป็นจุดศูนย์กลาง ประชากรของลาวมีอยู่ประมาณ เจ็ดล้านคน พื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ แต่มีประชากรอยู่แค่ เจ็ดล้านคน โดยที่เขาจะแบ่ง การปกครองออกเป็นแขวงคล้ายๆกับจังหวัดของเรานะครับ รู้สึกว่าจะแบ่งประมาณ สิบ กว่าแขวงนะครับ ถ้าเทียบเป็นจังหวัดก็ สิบ กว่าจังหวัด และแต่ละแขวงก็จะมีเมืองใหญ่ของตัวเองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นจำปาสักก็จะมี เมืองปากเซ สวรรณเขตก็จะมีเมืองที่ชื่อว่าเมืองไกรสอนพรหมวิหาร ซึ่งส่วนใหญ่ความเจริญเนี่ยก็จะอยู่ในเมืองหลักๆของแต่ละแขวงนะครับ ส่วนการเดินทางเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ แนะนำว่า เป็นไปได้เนี่ยให้ดูแผนที่แล้วก็ให้พักตามเรือนพัก หรือพักตามเกสต์เฮาส์ที่มีกระจายอยู่ทั่วนะครับ ไม่ใช่ว่านอนบ้าน คนลาวหรือนอนวัดไม่ได้นะครับ นอนได้ครับ แต่กระบวนการการนอนมันยุ่งยากและอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับเจ้าของสถานที่เขา ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็นอนตามบ่อนพักเรือนพัก ที่เราผ่านทางนะครับ ซึ่งมีกระจายอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว โอเค ก็คงฝากเอาไว้สั้นๆแค่นี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางเข้าไปในลาวกันได้เลยครับ ไป เอาละ ผมข้ามฝั่งมาแล้ว หลังจากซื้อซิม อินเทอร์เน็ต แล้วก็แลกเงิน ผมแลกเงินมาประมาณพันกว่าบาท วันนี้ค่าเงิน กีบ อ่อนค่าอยู่ที่หกร้อย ห้าสิบกีบต่อบาท ก็แลกเงินมาเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อไปใช้ระหว่างทาง แล้วก็เปิดซิมโทรศัพท์มือถือพร้อมกับเบอร์ของ Unitel ในราคาอินเทอร์เน็ต สิบห้า วันในราคา สองร้อย บาท ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ แต่ว่าเอามาแล้ว ออกจากด่านเนี่ยถ้าเลี้ยวขวาไปเวียงจันทร์ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อลงไปทางใต้ อยู่ในประเทศลาวเนี่ยนะ ขี่ก็ขี่ถนนชิดด้านขวามือ อย่าไปขี่ด้านซ้ายนะครับ นั้นผมก็เลยต้องติดกระจก ที่แฮนด์มาสองข้างเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะว่าขี้เกียจย้าย สะพานที่อยู่บนหัวเราเนี่ยคือสะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ผมมอดใต้สะพานข้ามแม่น้ำโขงมาแล้วก็ ขี่ เลาะลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ถนนหนทางในลาวนี่เขาก็เปลี่ยนไปนะตอนก่อนมัน ไม่ได้ กว้างอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนี้มันกว้าง โอ้โหจริงๆอ่ะก่อนมาผมแวะบิ๊กซีนะ เนี่ยเห็นไหม มินิบิ๊กซี <laughs> โอ้เออมันมีคนขยายธุรกิจมาเยอะนะแถวแถวลาวเนี่ย ที่เห็นอีกร้านหนึ่งที่ผมเห็นนะพันปีบะหมี่เป็ด โอ้มี เอ ที เอ็ม ของ K-Bank ด้วยนะ โอ้ฝั่งนู้นนี่คือหนองคายนะผมอยู่ฝั่งท่าเดื่อของประเทศลาวอันนี้คือ checklist ที่ผมมาที่เนี่ย ผมเคยขี่ ขึ้นไปทางวังเวียงมาแล้วขึ้นเหนือนะครับจากเวียงจันทร์ไปวังเวียง เพื่อจะลองไปดูที่ว่าประเทศลาวเป็นยังไงบ้าง อันนั้นเนี่ยเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมมาทำ checklist สักครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเนี่ยก็คือเรื่องของการขี่จักรยานเนี่ยทางฝั่งลาวแต่ว่าเลาะแม่น้ำโขงนะครับเพราะว่าเราอยากเห็นฝั่งไทยจากทางฝั่งแม่น้ำโขงนะครับว่าเป็นยังไงฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยคือจังหวัดหนองคาย และที่ผมกำลังขี่อยู่เนี่ยคือท่าเรือของประเทศลาวครับ นี่ก็บิ๊กซีอีกสาขาหนึ่ง ตายแล้ว เดี๋ยวถ้าเจออันหน้าจะแวะซะหน่อยละ ดูที่ว่า <laughs> อุตส่าห์ไปแบกขนมปังมาจากจากบ้านเราไปซื้อน้ำจากบ้านเรามา น่าจะพอกัน ปั๊มปตทอเมซอน จิฟฟี่ ก็สำหรับถนนในช่วงนี้เนี่ย ที่ผมเลาะมาเนี่ยสักประมาณสิบโลเนี่ย ไม่ได้แย่นะ ก็ถือว่ากว้างดี ถ้าเทียบกับเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ผมมาถนนเส้นนี้นี่ยัง เป็นถนนที่เป็นฝุ่นเป็นอะไรอยู่เลยอ่ะ นี่ไง โอ้ อันนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่ เขา มีรูปปั้นอยู่ เยอะๆนะครับ หลายปีก่อนผมมาเที่ยวแล้ว ปีนี้เก็บค่าเข้าเหรอ ไปดูที่เก็บค่าเข้าเท่าไหร่วะ โอ้หมื่นห้าพันกีบ ยี่สิบบาท All foreigner สี่หมื่นกีบ เอาเป็นว่ามันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกเดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันว่าเคยมาเที่ยวแล้ว นี่ก็คือวัด ทางฝั่งลาวอ่ะ ขอผมเข้าไปดูหน่อยได้ไหม อุ้ย มีเสานี้ด้วยเหรอ คุ้นๆ มันเหมือนเสาจับความเร็วเลยอ่ะ น่าจะใช่นะ โอ้ถนนอย่างนี้ยังมีความเร็วอยู่เหรอ แต่ว่าเริ่มเริ่มแล้วเริ่มมีบรรยากาศของ <laughs> สมัยก่อนแล้วเพราะว่าข้างทางญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วเราก็ไม่ชอบใส่หน้ากากไม่ชอบใส่ผ้าบัฟซะด้วย ญี่ปุ่นขนาดนี้ทำความสะอาดบ้านไม่ไหวแน่เลยอะ โอ้นี่คือมื้อแรกในประเทศลาวครั้งนี้นะครับเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ อืมได้อยู่พอหิว นี้เป็นน้ำจิ้มอะไรไม่รู้ อืมน้ำจิ้มถั่ว นี่ โอ้แต่เนื้อเขานี่แดงแป๊ดเลย อือหือ อ่า เฝอเมื่อกี้นะ รสชาติก็พอกินได้นะครับ ก็แปลกๆดีอาจจะเป็นรสชาติที่นี่เขาไม่รู้เหมือนกัน ราคาก็จ่ายไปถ้วยนั้นที่กินเนี่ย สองหมื่นห้าพันกีบ ก็ตกประมาณ สี่สิบบาท โอ้ ที่นี่ก็มีเสาไฟโซลาร์เซลล์ว่ะไม่เห็นมีรูปปั้นอะไรอยู่ข้างบนเลย โอ้ ถ้ามีรูปปั้นนะสวยกว่านี้อีกอ่ะโอ้โหทำเป็นเสาธรรมดาแบบเนี้ย โอ้โหยาวไปเลยนี่ประมาณสัก ยี่สิบต้นเลยมั้ง เราก็นึกว่ามีอะไรน่าจะเป็นคนหาปลาหรือเดินหลบแดดกันนะนะ เราก็ตื่นเต้นไปด้วย ไปทางไหนอ่ะ โอ้โห และแล้วก็สมใจครับได้ผจญภัย ทำถนน ไม่รู้ไกลแค่ไหน เป็นทางลูกรังนะครับถ้าไม่ลาดน้ำเนี่ย คิดว่า บ้านแต่ละหลังเจอปัญหาฝุ่นแน่ นี่แหละครับผจญภัยของจริง นี่แหละถนนที่แท้จริงของเขาในบางพื้นที่ถนนมันยังไม่ดีอ่ะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากมาเจอถนนแบบนี้ก็ให้ไปใช้ถนนสายเมนเลยนะครับขนาดอันนี้มันเป็นถนนสายเมนนะสายสิบเอ็ดนะมันยังมีช่วงที่ โอ้ยังทำไม่แล้วเลย แล้วก็ขี่ยากมากเป็นสไลเดอร์หมดเลย เพราะมันเป็นทราย เป็นฝุ่นนะสายฝุ่นนะ ดีที่รถมันไม่เยอะนะถ้ารถเยอะผมกินฝุ่นตายเลยอิ่มเลยวันนี้กินฝุ่นอิ่มแน่ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งลาวนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมผมว่ามันใกล้อำเภอโพนพิสัยที่เขามาดูบั้งไฟพญานาคกันแล้ว ผมจะขี่เลาะ เลาะแม่น้ำโขง ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูซิว่าอำเภอโพนพิสัยมันอยู่ตรงไหนแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน สี่ห้า โลจากจุดนี้นะครับพอดีผมแวะทะลุเข้ามาในวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็มาดูแม่น้ำโขงแล้วก็มาดูแผนที่นะครับคิดว่าเนี่ยมันอยู่แถบๆเนี้ยนะครับอำเภอโพนพิสัยอยู่แถวเนี้ย นะครับที่ดูบั้งไฟพญานาคเดี๋ยวเราจะลองขี่ในฝั่งลาวนะครับว่า ตรงฝั่งเนี้ยมีอะไรบ้าง แต่เท่าที่เห็นผ่านมาเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถนนไม่ดีอย่างมากเลยก็เล่นเอาซะเหนื่อยเลยเป็นหมู่บ้านเลียบชายแม่น้ำโขงไปคล้ายๆกับฝั่งไทยแหละครับแต่ว่าถนนมันยังไม่เป็นถนนที่กว้างเท่าไหร่ แล้วก็เป็นถนนที่ขรุขระมากเป็นลูกรัง นะครับ มีลุ้นทุกโค้งเลยนะครับ ลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีแต่ดูดิครับดูไปข้างหน้า แวบ โอ้โห <laughs> นู่นครับฝั่งไทย เห็นไหมครับฝั่งแม่น้ำโขง นี่ฝั่งลาว และข้างหน้าเนี่ยไม่กี่โลเนี่ยคืออำเภอโพนฝั่งไทยเนี่ยคืออำเภอโพนพิสัยที่ไปชอบดูบั้งไฟพญานาคกัน ฝั่งนี้นี่คือฝั่งที่ ประเทศลาว ดูดิครับมันเวิ้งว้างไปหมดเลยไม่มีอะไรเลยแล้วก็ ฝุ่นข้างทางหนาเตอะแสดงว่า ถนนเส้นนี้ไม่ได้มี ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรมาก่อนเพราะเป็นที่ฝุ่นแบบนี้แล้ว แถวข้างๆทางอ่ะก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ คงจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรอ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นบ้านคน ก็คงจะย้ายออกหรือไม่ก็เข้าไปอยู่หลังๆถนนกันหมดตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยเท่าไหร่ นู่นนะครับเห็นไหมครับประเทศไทยไกลๆอ่ะ โอ้ดูฝุ่นนะ อืม เต็ม มี ใครจะลงทุนขนาดนี้ไหมเนี่ย ดูนะครับ ผมขี่มาบนถนนแบบนี้ประมาณสักเกือบสามสิบโลแล้วและนี่คือสภาพหมู่บ้าน ที่อยู่ ตรงข้ามอำเภอโพนพิสัย อยู่ฝั่งลาวนะครับ ใกล้เคียงกับจุดที่เขาดูบั้งไฟพญานาคอ่ะ เนี่ยสภาพหมู่บ้านมันจะเป็นแบบเนี้ย ฝุ่นเยอะไปหมดเลยอ่ะ ตรงข้ามวัดเป็นพระยืนอ่ะไม่รู้ว่าวัดอะไร เห็นไหมครับ ด่านประเพณีเมืองปากงึมอำเภอโพนพิสัย นู่นผมเห็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ของโพนพิสัยแล้ว สถานีตำรวจโพนพิสัย แล้วก็มีรูปพญานาคเดี๋ยวไล่ให้ดูนะ ตรงนี้มีแบงค์ไทยพาณิชย์ กสิกรแบงค์กรุงเทพเสาโทรศัพท์ มุมนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ อ๋ออยู่นี่ธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ตรงนี้เลย พญานาคอยู่ตรงต้นไม้นี่ นี่คืออำเภอโพนพิสัย แต่จริงๆนะเด็กนักเรียนทางลาวเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหมดเลยอะ ไม่ค่อยมีใครใช้จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์แล้วอะ เห็นพญานาคนี่ไหมนี่คืออำเภอโพนพิสัยนะครับ และนี่คือบริเวณในประเทศลาว ที่ตรงข้าม กับอำเภอ โพนพิสัย เป็นยังไงบ้างครับ กว่าจะถึงจุดนี้ได้ผมนี่เป็นชั่วโมงนะ วัด โอ้โหอ่านไม่ออกเลย อืม โอ้ ตรงนี้คืออยู่ฝั่งลาวนะครับ เขาเรียกว่าวัดบ้านน้ำกุ๋ง ตรงข้าม โพนพิสัย เนี่ยเป็นรูปพระนั่งอยู่ ตรงนี้เป็นรูปพระนั่งอยู่ นะครับของอำเภอโพนพิสัย ตรงนู้นเห็นเสา มันจะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์ผมไม่รู้โทรศัพท์มันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้มั้งเนี่ย เสาสัญญาณโทรศัพท์ แล้วตรงนี้ก็เป็นวัด นี่เขามีการ สูบน้ำจากข้างล่างนะครับ เห็นหลังคาสีน้ำเงินนี่ไหมฮะ นี่คือเครื่องสูบน้ำเขาสูบขึ้นมานี่ มาออกนี่เพื่อลงพื้นที่ทำการเกษตร เดี๋ยวผมจะลองไปแตะดูซิว่าน้ำโขงนี่มันจะเย็นชื่นใจบ่ โอ้แรงดีอ่ะ โอ้เย็น โอ้มันก็เย็นชื่นใจอยู่ เย็นอยู่เย็นอยู่ อ่ะนะครับ และนี่ก็คือ ถนนในหมู่บ้าน และก็ลักษณะหมู่บ้านนะครับของ หมู่บ้านที่ตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัย ตอนนี้อยู่ในเขตประเทศลาวนะครับ ก็จะเป็น อย่างเงี้ยถนนก็จะเป็นลูกรังเม็ดๆก้อนๆอย่างเงี้ย แล้วผมก็ขี่มา จะสามสิบโลแล้วอ่ะเหลืออีกประมาณสิบโลอ่ะจะถึงทางออกซึ่งน่าจะเป็นถนนใหญ่ โอ้โห ดีนะวันนี้การเดินทางมันแค่ สักประมาณแค่ ห้าสิบโล โอ้โหถ้าวันนี้ร้อยโลเพื่อถึงโรงแรมแล้วก็ เฮ้ย ไม่อยากพูดถึง ผมคงถึงสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนอนแถวแถวปากแม่น้ำงึม ซึ่งห่างจากนี้ประมาณสัก ไม่เกินน่าจะสิบโลอ่ะไม่เกินสิบโลอ่ะ แต่เหนื่อยแล้วตอนนี้เพราะ มันกระแทกกระทันมาตลอดทาง เห็นไหมครับว่ามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็มันก็ ประกอบไปด้วยท้องไร่ท้องนาประชากรคงจะไม่เยอะเท่าไหร่ นะฮะ โอเค ดูจากโทรศัพท์แล้วนะครับข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเมืองชื่อเมืองปากงึม มันจะมีเกสต์เฮาส์มีรีสอร์ทอยู่หลายที่เหมือนกันเดี๋ยวลองไปหาดูนะครับ ไม่น่าจะเกินห้าโลอ่ะเหนื่อยเต็มทีละอยากกินอะไรเย็นๆหวานๆ ดอกเพชร ไม่ใช่ดอกพัก นี่บรรยากาศข้างใน ฮึด ผมได้ห้องพักแถวปากงึมนะครับ เป็นเงิน แสนห้าพันกีบ แสนห้าพันกีบก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทถ้าห้องพัดลมก็แสนสอง แสนสองก็ตกแค่ ประมาณไม่ถึง สองร้อย แสนสามบวกสามพันก็บวกห้าสิบบาทได้แอร์ก็เอาห้องแอร์ดีกว่าครับถึงจะอาจจะอับหน่อยแต่ว่าก็ยังเป็นแอร์อยู่ งั้นเดี๋ยวขอเอารถเข้าห้องก่อนเนาะ โอ้โห เอาละ นะครับ โอ้ย วันนี้นี่ แย่เลยปวดไหล่ปวดคอไปหมดเลย เพราะว่าถนนที่มันกึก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 เนี่ยครับ ที่เป็นลูกรังที่เราที่ขี่มาในช่วงบ่ายเนี่ย โอ้โห ลอดซะปวดแขนไปหมดเลย โอ้ย สรุปการเดินทางนะครับ วันนี้ออกจากไอตัวด่านตรงหนองคายใช้เวลาไม่นานนะครับ ตั้งแต่ตอนประมาณสัก สิบเอ็ดโมง เข้าด่านลาวมา โดนเก็บค่าเหยียบแผ่นดินไป ยี่สิบ บาท แล้วก็ซื้อซิมไป สองร้อย บาทไทยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ทั้งวันจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ กินเฝอ ค่าโรงแรม ใช้จ่ายไป สองร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับวันนี้ ที่เป็นเฉพาะค่ากินและค่าโรงแรมนะ สองร้อยหกสิบเจ็ด บวกค่า ซิมอีก สองร้อย ก็เป็น สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บวกค่า เข้าประเทศอีก ยี่สิบ บาท ก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ค่าใช้จ่ายในวันนี้ นะครับ หลังจากนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ของการเดินทางนะครับ